ปกติแล้วเราไม่ใช่คนเหนือใช่ไหมเอ้ยพิษโลกนี่มันเหนือไหม
มันไม่ใช่เหนือมันเป็นภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนเพราะว่าถ้าภาคเหนือเนี่ยเลยขึ้นไปจังหวัดนึงเนี่ยเป็น
กลางตอนบน อุตรดิตถ์
อุตรดิตถ์เขาจะพูดเหนือแล้ว แต่เราไม่พูดใช่
ครับเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าคือเมนูเนี่ยก็คือเหนือแท้เลยแหละมีตำขนุนตำบะหนุน
เหนือแท้อันนี้อะไร ตำบะหนุนตำบะหนุน
จอผักกาด
จอประกาศ
อันนี้น้ำพริกอ่องนะครับแล้วก็อันนี้เป็นแกงฮังเล
ถูกต้อง แกงฮังเล
แล้วก็มีปูอ่องด้วยนะครับ
ปูอ่องใช่ก่อนอื่นเราต้องเปิดการรับรู้ด้วยอ่องปูนา นี่ สะใภ้เหนือที่แท้ทรูเอาจิ้มดิเดี๋ยวได้ชนกัน
อย่างนี้เลยเหรอ
แล้วก็เชียร์เหมือนที่เราเคยเชียร์ น้ำสตรอเบอรี่น้ำโซดากัน
น้ำโซดากันน้ำโซดากัน หอมเนาะ มันจะมีความมันๆเค็มนิดๆหอมกลิ่นแบบมันปูนา
พี่ปอขา
ครับ
ที่เห็นบนโต๊ะทั้งหมดเนี้ย พี่ปอจะเห็นว่าพี่จูดี้ชอบทำอาหารใช่ไหม ทำไม่เป็นเลย
จริงเหรอ อ้าวแล้วปกติอาหารที่เราทำจะเป็นสไตล์ไหน
กลางอีสานใต้แต่ที่ปราบเซียนเลยอะเหนือทำไม่ได้
คือมันทำให้ออกมาเป็นรสชาติเหนือไม่ถูกมั้ยไม่รู้ทำไงเนาะ
ไม่ได้มันจะลำมันจะมนมนนวลนวลเดี๋ยวไม่เชื่อลองชิมจอประกาศเลยมา
เจ้าผักกาด
รู้ป่าว่าจริงๆแล้วว่าอาหารอะ อร่อยไม่อร่อยอีกเรื่องนะแต่กินกับใครอะมันจะเพิ่มรสชาติอาหารสำคัญมากกว่า
มันก็สำคัญกว่า แล้วกินกับใครมันอร่อยที่สุดนะ
ตอนนี้ก็ต้องปอนเนาะ
นี่ อร่อยอันนี้มันจะเป็น feel เหมือนจับฉ่ายที่มีความเปรี้ยวเข้ามานิดนึง
ใช่
แล้วก็มีแบบกะปิหน่อยๆใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่กะปิเหรอแล้วมันเค็มๆอะไรอ่ะ
นี่กะปิ เปรี้ยวเนี่ยมาจากน้ำมะขามเปียก
แล้วเค็มมันจากอะไรอ่ะ
ถั่วเน่า
อ๋อถั่วเน่าเหรอ
ว่าต่อเมนูไหนต่อคะ
โอเคเอาตำบะหนุนแล้วกันตำบะหนุน
ตำมะหนุน
ตำขนุนบางที่มันจะไม่ใช่รสชาตินี้ไง อันนี้มันจะมีหอมกระเทียมเจียวเข้มข้นอร่อย
เข้มข้น อร่อยเลยได้ข่าวว่าถ้าเราเรียนลูกๆฉันเหรอพี่จอมไม่เคยเล่น
เขาไม่ได้ล้อเล่นเขาดังไงเราก็แบบอยากลองพูดให้มันดูน่ารักแบบเขาอะไรเงี้ย
ไหนลองพูดดูดิ
คือผมก็จะพูดแบบประมาณว่าอันนี้เรียกว่าอะไรนะแคบหมูแคบหมูมันรสชาติอร่อยมากเลยครับ
แคบหมู มันไม่ได้ไปเกาหลีนะลูก
ยังเป็นอะไรครับมอน
มันไปทางอินเดียมันไปอะไรไปเรื่อยแล้วอันนี้แกงฮังเล
ฮังเล
อร่อยมาก
ฮังเลที่นี่ข้นมาก
เฮ้ยอร่อยที่ออกก่อนต้องเอาแคบหมูจ้วงเลย
ก่อนนะ
ไงฮะอร่อยไหม
อร่อย
เรายืดชิมเองนะเออน้ำพริกอ่องมันจะเป็นอย่างนี้นะมันจะนวลๆนะ
ร้านหอมด่วนเอกมัย ร้านอาหารเหนือลำแต๊ๆ ต้นตำรับจากเชียงใหม่ บรรยากาศอบอุ่น เหมือนกินกับข้าวฝีมือแม่ เราขอแนะนำชุดน้ำพริกอ่อง เสิร์ฟมาพร้อมแคบหมูและผักสด รสชาติกลมกล่อม จอผักกาด น้ำซุปร้อนๆ สดคล่องคอ และยังมีอีกหลากหลายเมนูให้ได้ลิ้มลองกัน ดูรายการจบแล้วอย่าลืมตามรอยจูดี้และปอมาทานกันนะครับ